สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนครับผม ช่องรถไถมือสองศรีสะเกษนะครับ มื้อนี้มีคูโบต้า 50 แรงเข้ามาใหม่เด้อครับผม คูโบต้า L5018 นะครับ ตัว DT นะครับผม ตัว DT จดทะเบียนปี 63 นะครับ งามๆคันนี้ พร้อมใช้พร้อมสอยนะครับ สีสันเดิมครับ ราคา 375 นะครับผม 375 ใบเทา ยางหน้าใหม่นะครับ ตัวตนสีสันเดิม ผานหลังตราช้างนะครับผม ตราช้าง 246F ครับ ผาน 6 ใบ 24 นะครับผม ยางหลังก็ประมาณ 60% ได้นะครับผม กระทะบ่แตกทั้งสองฝั่ง เครื่องน้ำบ่ดันบ่ไอนะครับผม ตอนขัดก็บ่เคยตัด เบาะเป็นเบาะเดิม หลังเบาะก็ถลอกแน่ตามการใช้งานละพี่น้องเอ้ย เอกสารเล่มชุดโอนครบนะครับผม เดี๋ยวให้เบิ่งเครื่องนะครับผม ส่วนของน้ำแล้วก็ส่วนของเติมน้ำมันเครื่องนะครับผม เดี๋ยวให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง บ่มีดันนะครับ เอ้ย บ่มีไอนะครับ น้ำ เปิดหม้อน้ำให้เบิ่งนะ บ่ไอนะครับผม บ่ไอ เครื่องไม่ไอ เครื่องก็งามๆนะครับผม น้ำบ่ดันครับ รถเพิ่งเข้ามาฮอดครับพี่น้อง เบิ่งคันหน้านะ หน้าขวาก็ถือว่าแน่นอยู่ครับพี่น้อง ลูกหมากก็ถือว่าโอเคอยู่ โยกน้อยๆ แต่ก็ยังใช้งานได้ครับ หน้าซ้ายแน่นนะครับผม ลูกหมากก็เป็นลูกหมากเดิมนะครับ อ่ะ เดินหน้าถอยหลังครับผม เดี๋ยวเดินหน้าถอยหลังให้เบิ่งครับพี่น้อง เฟืองท้ายก็เงียบๆ นะครับ รุ่นนี้ก็จะเป็นระบบเกียร์เดินหน้า 8 เกียร์ ถอยหลัง 8 เกียร์นะครับพี่น้อง เปลี่ยนทิศทางใต้พวงมาลัยครับ เครื่องเกียร์แจ๋วๆ นะครับผม เกียร์เข้าได้ทุกเกียร์ครับผม ครับ โดยรวมก็ถือว่าโอเคนะครับพี่น้อง คานใบมีดกันแน่นนะครับผม คานใบมีดกันแน่นดี โดยรวมกะพอใช้พอสอยนะครับพี่น้อง เครื่องเกียร์ดี เอาไปก็ใช้งานได้เลยล่ะ ชั่วโมงก็บ่หลายพันน้อยๆ 1,100 ชั่วโมงครับผม 1,100 กว่าๆ นะครับผม ฝากพ่อแม่พี่น้องไว้พิจารณาแน่นะครับผม 375,000 บาท 375,000 บาทครับ ท่านใดสนใจ ท่านใดหาอยู่ เบอร์เก่าเบอร์เดิม 0816004753 นะครับ 0816600475 3 นะครับ หรือ 0984422502 นะครับผม 0984422502 เบอร์ไลน์ก็แอดได้ทั้งสองเบอร์เด้อพี่น้อง อีกเบอร์หนึ่งก็จะเป็นเบอร์ร้านนะครับผม ส่วนเบอร์ 0816004753 ก็จะเป็นผมนะครับ โทรคุยรับสายพี่น้องเองนะครับ ไลน์ก็เป็นผมเองที่คุยกับพี่น้อง ประมาณนี้ครับ ฝากไว้เนี่ยทั้งสองคัน เอ้ย ฝากไว้เนี่ยนะครับผม ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชม ขอให้เฮงๆ รวยๆ ครับผม บ่เจ็บบ่จน จากใจพีซีแทรกเตอร์ครับ สวัสดีครับ